หยุดไม่อยู่เล่นกันเยี่ยม จนคู่แข่งดูไม่จืด ชนะ 18 เสมอ 1 และแพ้ 1 จาก 20 นัด ถ้าเล่นกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แชมป์แน่นอน ดีกว่า แข็งกว่า เหนือกว่าในทุกมิติ ล่าสุดทำเอาแมนซิตี้เป็นสรวน เพียงเท่านี้ก็สามารถตัดแมนซิตี้ออกจากการลุ้นแชมป์ได้อย่างไม่เป็นทางการ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ 10 เกมนรกเริ่มกี่โมงลิเวอร์พูลลุ้นทุกแชมป์เต็มตัว ที่คาดกันว่าน่าจะยุบเพราะเสียตัวสำคัญไปถึง 2 คน นั่นคืออิบราฮิมโกนาเต้กับคอนอร์แบดลี่และต้องดันโจโกเมสลงมา แต่ในสถานการณ์นี้ก็ยังนับว่าโชคดีที่เทนฟิตทันพร้อมลงมาซ่า เพียงแค่ครึ่งแรกเราก็ได้เห็นว่าแมนซิตี้ไม่ไหว นี่ไม่ใช่ซิตี้ที่เราเคยดู ฟอร์มอย่างยับติดติดขัดขัดโดนลิเวอร์พูลบดจนแบนเป็นปลาหมึก ขนาด drop เอเดซอนที่เสียประตูจนความมั่นใจเริ่มหาย ขนาด drop ยอสโกกวาดิโอที่หลังๆเริ่มรั่วไปแล้ว และยังได้รูเบนดีอาร์ตัวระดับโลกที่ยืนตั้งแต่เริ่มเกม ยังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ไหวทำอะไรก็ไม่เป็นใจ ในขณะเดียวกันผู้เล่นของชล็อตก็ไม่ได้ประมาทครับ แม้ว่าในครึ่งหลังซิตี้จะเริ่มครองเกมได้ แต่ก็เจาะไม่เข้าสักที โบราณว่าโค่นไม้ใหญ่ต้องลิดก้านลิเวอร์พูลปฏิบัติการนี้ได้อย่างหมดจด กดทีมของเป๊ปอยู่มือ จนบิวอัพไม่ขึ้น แถมยังชิงออกนำได้ก่อนตั้งแต่ต้นเกม พวกเขาเดินหน้าบวก โดยพยายามตัดเกมตั้งแต่หน้าประตูของแมนซิตี้ครับ อย่างน้อยก็เกะกะให้ทำอะไรลำบากทำเอารูปแบบการยืนของผู้เล่นซิตี้เนี่ยเพี้ยนไปหมด กว่าจะลำเลียงบอลขึ้นมายิงได้ก็ล่อเข้าไปนาทีที่ 39 กว่าจะได้เตะมุมก็เวลาล่วงเลยไปชั่วโมงกว่าแล้ว บอกได้เลยว่าทีมของเป๊ปแบบนี้โคตรผิดปกติ แดนกลางหงแดงยังยอดเยี่ยม กาเฟนแบกร่างทองอีกแล้วครับ บอลแรกดีตามมาตรฐาน และเข้าแท็กเกิลได้ดุดันอีก เข้าสำเร็จถึง 5 ครั้ง ส่วนแดนกลางคนอื่นอย่างแม็กอลิสเตอร์และโซโบก็โคตรทุ่มเท ถ้ามีใครเล่นพลาดที่เหลือก็จะช่วยตามเก็บงานให้ จนสมควรได้รับคำชมว่าชุดนี้ประสานงานกันได้ดีจริงๆ เข้าครึ่งหลังลิเวอร์พูลต้องปรับมาเล่นเกมรับมากขึ้น ไม่ใช่ว่าตั้งใจ แต่ต้องปรับมาเล่นแบบนั้น มันคือการดิ้นรนของซิตี้ที่ต้องพยายามกลับมาสู่เกมให้ได้ เกมรุกของวันนี้ซิตี้ต่อกันไม่ติด โอกาสจะมีน้อยมากครับ ฟิลโฟเดนร่างนี้คนละฟิลกับโฟเดนเมื่อซีซั่นที่แล้ว เงียบมาก ราบเรียบมาก ไม่มีความอันตรายใดๆ เล่นไปเสียบอลไปเสียมากกว่า 10 ครั้ง บอกเลยว่าอาการไม่ดีแล้วล่ะครับ มีบุคคลสาบสูญหนึ่งคนครับ นั่นคือฮาแลนด์ไม่ว่าสายพานลำเลียงคนไหน สไตล์ไหนจะถูกปล่อยลงไปช่วย ทั้งซาวินโย โดกู เดอะบอย และกิริตแต่ฮาแลนด์ก็ยังโดนฟีดเป้าสะอาดไปอีกหนึ่งเกม 2-0 คือสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีเสียงบ่นๆบ้างว่าใช้โอกาสเปลืองเพราะแนวรุกที่หวือหวาของลิเวอร์พูลเวลานี้อันตรายมาก คุกคามได้ตลอด แล้วเรียกจุดโทษได้อีกด้วย นี่ก็ 3 เกมติดๆกันไปแล้วครับ ที่ลิเวอร์พูลได้รับโบนัสเช่นนี้ เกมรับเกมรุกยอดเยี่ยมจริงๆ ได้แต่ไม่เสียอีกแล้ว เคเลเฮอร์ยังคงปักหลักเฝ้าเสาไม่มีพลาด คู่ฟันไดกับโกเมสพลาดยากมาก เกมแดนกลางยังมีพลังต่อกรได้ทั้งเกม นูนเยสถูกปรับบทบาทให้ลงมาป่วนลงมากดดัน แม้ยังไม่มีสกอร์ แต่ในภาพรวมก็ทำได้ดีเช่นกัน ผลงานแบบนี้อยู่กันยาวๆที่หัวตาราง ก่อนจบเกมเป๊ปโดนแซวหนักเพราะเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขา ไม่ชนะใครมา 7 นัดติดต่อกัน ในลีกแพ้ถึง 4 นัดรวด เข้าสู่วิกฤตที่น่ากังวล แฟนลิเวอร์พูลที่สนาม ร้องเพลงแซวกันประมาณว่าพรุ่งนี้เอ็งโดนไล่ออกแน่ เป๊ปตอบโต้ด้วยการชูนิ้วเป็นเลข 6 เป็นปริศนาธรรมที่เดาได้ทันทีว่าหมายถึงอะไรสำหรับแฟนบอลเป๊ปเข้าสู่โหมดปั่นมาก็ปั่นกลับ แต่ท้ายที่สุดครับ เมื่อต้องพูดถึงเกมเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ ยอมรับว่าลิเวอร์พูลใส่กันสุดจริงๆ และขอบคุณที่ได้ให้บทเรียนกับเขา เดือนธันวาคมนี้หนาวแน่ หนาวแบบทั้งสองแง่ครับ 1 คือหนาวจัดบนหัวตาราง หนาว 2 คือบททดสอบที่จะมาอีกระลอกลิเวอร์พูลต้องฝ่าไปให้ได้ เพราะโปรแกรมลงเล่นชุก มีเกมหนักซุกซ่อนไหนจะมีนักเตะที่เริ่มบาดเจ็บกันให้เห็น โมซาลาห์ยังหาข้อสรุปเกี่ยวกับสัญญาใหม่ไม่ได้ แต่มันก็ยังเหลืออีก 6 เดือน ที่พวกเขาต้องยืนระยะให้ได้ แต่นี่ผ่านไป1ใน 3 แล้วลิเวอร์พูลอยู่ในแรงเกียรตินิยมเหรียญทอง ทิ้งห่างแมนซิตี้ 11 แต้ม อาร์เซนอลกับเชลซีทีมละ 9 แต้ม ก่อนเข้ามารับงานชล็อตไม่คิดว่าจะต้องชนะกี่นัด ต้องมีกี่แต้มในกรอบเวลาไหน เขาไม่ได้วางแผนลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ฟุตบอลของเขาตอนนี้ทำแล้วผู้เล่นแฮปปี้และสนุกที่ได้เล่นร่วมกัน แฟนบอลก็คึกคักกันสุดๆ บรรยากาศที่แอนฟิลด์ก็สอดรับ กองเชียร์จัดให้กันแบบกระหึ่มลิเวอร์พูลขึ้นไปนำโด่งบนหัวตารางเป็นเรื่องที่ดี แต่ยังมีคู่แข่งที่ชล็อตคิดว่าพวกเขากำลังมา อาร์เซนอลกับเชลซีกำลังเร่งเครื่องทำไม่ท้อกันไปซะก่อน ส่วนซิตี้ชล็อตเชื่อว่าเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาได้ การที่จะเอาชนะซิตี้ได้แบบนี้ การที่จะเดินบนเส้นทางสู่แชมป์ได้อย่างมั่นใจแบบนี้ มันต้องการความสมบูรณ์แบบแบบนี้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังเป็นครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ